ครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมานะครับส่งผลกระทบต่อสถานศึกษาต่างๆ ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการบริหารและการจัดการเรียนการสอน ให้เป็นไปอย่างสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ โรงเรียนบ้านริมใต้อำเภอแม่ริมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 เป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งครับที่ แม้จะมีบุคลากรครูผู้บริหารตลอดจนนักเรียนจำนวนมากนะครับมีความยุ่งยากสลับซับซ้อนในการบริหารจัดการ แต่ด้วยวิสัยทัศน์รูปแบบวิธีการบริหารของท่านผู้บริหารสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนยังสามารถบริหารจัดการให้การจัดการเรียนรู้เนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ วันนี้กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยทีม Weekly Innovation ของสำนักงานเขตนะครับได้ลงพื้นที่เพื่อนำทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนบ้านริมใต้นะครับ ซึ่ง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับทางโรงเรียนก็สามารถบริหารและจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมการรวมกลุ่มนักเรียน ให้สามารถจัดกิจกรรมในรูปแบบของ Onsite ได้อย่างปลอดภัยมีคุณภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่สอดคล้องกับทางนโยบายของภาครัฐ การดำเนินงานของโรงเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เราจะนำทุกท่านไปพบกับกิจกรรมสำคัญที่เป็นความภาคภูมิใจของทางโรงเรียนกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือชุมนุมวิ่ง 31 ขา ซึ่งทางโรงเรียนได้นำนักเรียนมาเรียนในรูปแบบ Onsite ในสถานการณ์โควิด ได้อย่างปลอดภัย ภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้นักเรียนเนี่ย มีคุณภาพมีทักษะ สามารถแสดงศักยภาพของตนเองออกมา จนกระทั่ง สามารถไปคว้าแชมป์ในระดับประเทศได้ถึง 2 ปีติดต่อกันในระยะหลังนี้นะครับ
ในสถานการณ์โควิด ที่แพร่ระบาดมา 2 ปีเนี่ย นะครับ โรงเรียนบ้านริมใต้ ก็ได้ ผลการแข่งขันนะครับ ก็ได้แชมป์มา 2 ปี ปีที่ 16 และปีที่ 17 ความยากลำบากนะครับในการที่เราจะฝึกฝนนักเรียนนะครับ เรามีบทเรียนอยู่หลายเรื่องนะครับ ที่สำคัญก็คือ เราจะต้อง สร้างความเข้าใจให้ผู้ปกครองนะครับ ว่าการแข่งขันนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่จะสร้างความสามัคคีมีวินัยความอดทน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับนักเรียน นะครับ และเราก็ต้องสัญญากับผู้ปกครองด้วยว่าในสถานการณ์โควิดนั้น เราจะป้องกัน ไม่ให้นักเรียน ติดเชื้อโควิดภายในทีมอย่างเด็ดขาด นอกจากว่าจะไปติดที่อื่นมาอันนี้เราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะ มีแผนเผชิญเหตุมี การตรวจ วัดไข้นะครับล้างแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์นะครับ ทุกครั้งที่มีการแข่งขันนะครับแล้วก็มีการตรวจ ATK ด้วยนะครับ ก็ถ้านักเรียนถ้าพบนักเรียนส่วนไหนที่คนไหนนะครับที่ มีผู้ปกครองในครอบครัวติดเชื้อเราก็จะให้พัก5วันนะครับจนกว่าแล้วก็ตรวจ ATK จนกว่า ไม่ไปพบเชื้อนะครับภายใน5วันเนี่ยเราก็จะให้กลับทีมมาซ้อมภายในทีมอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องใช้เวลามากนะครับใช้เวลามากเพราะว่า เหตุที่ใช้เวลามากเพราะว่าความพร้อมของทีมนะครับความพร้อมของทีมขาดคนใดคนหนึ่งไปการซ้อมของทีมเนี่ยมันก็ไม่เต็มที่นะครับ ในอุปสรรคอีก อันหนึ่งก็คือในเรื่อง ของ ระยะเวลานะครับเพราะว่าเวลานั้น เนื่องจากว่าเราต้องพักบางคนก็พักในเรื่องของติดโควิดนะครับ การพละกำลังในการซ้อมเนี่ยความพร้อมเพรียงเนี่ยก็ต้องใช้เวลามากขึ้น นะครับแต่ เวลาที่เราสมัครการแข่งขันไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยนะครับ อันที่3ก็คือเรื่องของสนาม นะครับสนามนี่ก็คือ เราจะต้องสนามเนี่ยต้องรดน้ำตลอดเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูที่ขาดฝนนะครับถ้าสนามไม่มีหญ้า มันไม่เขียวชอุ่มก็ การวิ่งมันก็เป็นอุปสรรคนะครับอุปสรรคเพราะนั้นสนามก็จะต้องรักษาต้องตัดให้เหมาะสมนะครับตัดให้เหมาะสมที่จะไม่เป็นอุปสรรคกับการวิ่งของนักเรียนนะครับ แล้วก็หญ้าก็ต้องเขียวชอุ่มนะครับอันนี้ก็ เป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของงบประมาณ นะครับงบประมาณนี้เราก็จะมีผู้สนับสนุนนะครับอย่างเช่น ก็ขอจาก นัทมอเตอร์นะครับ แล้วก็สวทฮอนด้าสวทเนี่ยเขาก็จะส่งงบประมาณมาส่วนหนึ่งเป็นค่ารถค่าเดินทางนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นวรรณานะครับที่ให้การสนับสนุนเรื่องของอาหารนะครับ ให้งบประมาณให้ส่วนหนึ่งนะครับให้กับเราไปวิ่งแข่งขันนะครับตอนนี้ ในส่วนที่ งบประมาณที่มีเราก็จัดตั้งกองทุนไว้นะครับเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของงบประมาณเราก็ตั้งกองทุนสำหรับวิ่ง31ขาไว้1ก้อนนะครับสำหรับ ให้ดำเนินการกิจการของ31ขา นะครับไม่ให้มีการหยุดชะงักนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิดครับ
ครับผมสำหรับในการฝึกซ้อมและเข้าร่วมแข่งขันของทีมวิ่ง 31 ขาโรงเรียนบ้านริมใต้ ทีมวิ่ง 31 ขาโรงเรียนบ้านริมใต้นะครับ เริ่มเข้าส่งทำการแข่งขันตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 นะครับ ล่วงมาถึงตอนนี้ก็เป็นปีที่ 10 แล้วครับ โดยที่ทางสพฐ.และไทยฮอนด้านะครับได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมานะครับผมโดย จะทำการฝึกซ้อมนะครับในช่วง นะครับในช่วงตอนเช้าและก็ตอนเย็นก็จะ เป็นชั่วโมงลดเวลาเรียนนะครับแล้วก็ชั่วโมงชุมนุมนะครับที่ทางโรงเรียนได้จัดสรรให้ นะครับผม เรา ทำการ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและก็ระดับประเทศนะครับผม โดยการฝึกซ้อมของเราจะเป็นการฝึกซ้อมเน้นไป ทางด้านทักษะนะครับทางด้านกรีฑาการวิ่งระยะสั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะเน้น ความสามารถเฉพาะของบุคคลความเข้าใจ นะครับในลักษณะของการวิ่งระยะสั้น นะครับผมแล้วก็ นำมารวมประกอบกันเป็นทีมนะครับผม ทีมของเรามาประสบความสำเร็จ นะครับได้รับรางวัลระดับประเทศ อันดับที่ 4 3 ครั้งนะครับอันดับที่ 4 ประเทศไทย 3 ครั้ง อันดับที่ 3ระดับประเทศ 1 ครั้งนะครับผมแล้วก็ ปี 2563 และ 2564 เราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ2 ปีซ้อนติดต่อกันแล้วก็เป็นปีล่าสุดที่ผ่านมาด้วยนะครับผมในการช่วงฝึกซ้อม ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้นซึ่งเป็นปีที่เกิดโรคระบาดนะครับผม เกิดโรคระบาด เกิดโรคไวรัส โควิด -19 นะครับที่ได้ระบาดไปทั่วโลกนะครับมีความยากลำบากนะครับในเรื่องของด้าน การซ้อมเรื่องของเวลานะครับที่จำกัดนะครับผมการ เปิดเรียนนะครับที่ไม่ตรงกัน นะครับ เปิดเรียนที่ไม่ตรงกันทำให้เกิดช่องว่างในการฝึกซ้อมเวลาในการฝึกซ้อมน้อยมากนะครับผมและในการฝึกซ้อม ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการระบาดภายในกลุ่มนะครับซึ่งในทาง ทีมงานวิ่ง 31 ขานั้นนะครับ ก็ได้มีความตระหนักนะครับให้นักเรียนตรวจ ATK นะครับชุด ATK จากทางบ้านมาแล้วก็มีการสุ่มตรวจอาทิตย์ละ1 ครั้งนะครับผมโดยได้รับความร่วมมือจาก พยาบาล โรงพยาบาลค่ายดารารัศมีนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์ ชุดตรวจ ATK นะครับแล้วก็อนุเคราะห์ พยาบาลนะครับมาตรวจ ATK ให้กับนักเรียนวิ่ง31ขาของเราครับ ในช่วงภาวะเกิดโรคระบาดนี้นะครับ สำหรับนักเรียน นักกีฬาวิ่ง31ขาทั้งช่วงการฝึกซ้อมหรือว่าการมาโรงเรียนเนี่ยนะครับทางโรงเรียนได้มีการปลูกฝังนะครับ และให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ โรคระบาดโควิด -19 นะครับไวรัสโควิด -19 นะครับโดยให้ความรู้นักเรียนนะครับรู้จักวิธีป้องกันนะครับรู้จักว่า ไวรัสชนิดเนี้ยนะครับจะมีการติดต่อกันยังไงนักเรียนจะต้องป้องกันกันยังไงการเว้นระยะห่างหรือว่าการไม่ไปสัมผัสกับผู้อื่นนะครับตลอดระยะเวลาไม่เฉพาะทั้งในโรงเรียนนะครับ ที่บ้านก็มีส่วนร่วมเหมือนกันมี การติดต่อประสานงานทางโรงเรียนกับผู้ปกครองอยู่สม่ำเสมอในทางด้านนี้ครับ
ครูนะ ห้องเราปฏิบัติตัวอย่างไรคะลูกหนึ่งเว้นอะไรคะ เว้นระยะห่าง คุณครูไม่อนุญาตให้เล่นกันในห้องใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก เนี่ยจัดโต๊ะห่างแล้วไม่ให้เล่นกัน พอคนไหนลุกไปเล่น หนูบอกเพื่อนๆว่าอย่างไรลูก ไม่ให้เล่นอะไรคะ ไม่ให้เล่นกันเนี่ยห้องนี้นะคะครูพวงทองให้นักเรียนไปล้างมือทุกหนึ่งชั่วอะไร ชั่วโมง ทุกหนึ่งชั่วโมงจะต้องลงไปล้างมือ และทุกวันจันทร์จะต้องส่งผลการตรวจ ATK มาที่ไลน์กลุ่มห้องเราใช่ไหมคะ ไหนใครตรวจยกมือ ใครตรวจยกมือเอามือลง ห้องนี้ดูแลเป็นอย่างดี เมื่อโรงเรียนเลิกแล้ว นักเรียนลงไปเข้าแถว ครูประจำชั้นจะพ่นยาอีกครั้งหนึ่ง โรงเรียนให้มาเป็นกระติกเลยค่ะ จะพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด
ในช่วงการฝึกซ้อมนะครับผมนักเรียนทุกคนซึ่งได้รับความรู้ได้รับการปลูกฝังในทางด้านเรื่องการป้องกัน การติดต่อของโรคระบาดในช่วงของโรคระบาดนี้นะครับผมนักเรียนจะสังเกตนักเรียนทั้งช่วงซ้อมและก็ช่วงพักซ้อมนะครับมีการ ที่ป้องกันตัวได้เป็นอย่างดีนะครับผมและก็ทางโรงเรียนก็ได้จัดสถานที่ ไว้สำหรับให้นักเรียนซ้อมและพักผ่อนในสถานที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับทำให้นักเรียนได้ตระหนักถึงนะครับผมในการที่จะต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับโรงเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดสถานที่ให้กับนักเรียนครับ ประโยชน์ที่ได้รับ นะครับมีมากมายนะครับวิ่ง31ขา มันแฝงไปด้วยความอดทนความพยายามกว่าจะรวม เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับแล้วก็มีนักเรียนบางคนบางส่วนนะครับที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับไปศึกษาต่อโรงเรียนกีฬาหรือไม่ไปเดิน เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ความอดทนความมานะความเพียรพยายามอย่างเช่น โรงเรียนเตรียมทหาร นะครับมีนักเรียนของเราหลายคนเลยนะครับหลายคนเลยที่ไปสอบอยู่โรงเรียนเตรียมทหารก็ได้ใช้ส่วนนี้แหละครับ ที่เขาได้ฝึกความมีระเบียบวินัยนะครับความมีวินัยในตนเองที่นำไปใช้ไปปรับพัฒนา นะครับกับตนเอง นะครับ สามารถร่วมอยู่กับผู้อื่นได้ในสังคมครับผม
โรงเรียนบ้านริมใต้จังหวัดเชียงใหม่ผงาดคว้าแชมป์สพฐไทยฮอนด้าวิ่ง 31 ขาสามัคคีปีที่ 17 ค่ะสำหรับในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยมี 8 ทีมจากทั้งหมด 200 ทีมทั่วประเทศผ่านเข้ามาชิงชัยกันนะคะ นักกีฬาแต่ละทีมจะต้องมาจากสถาบันเดียวกัน อายุไม่เกิน 10-12 ปีกำหนดวิ่งระยะทาง 50 เมตรจำนวน 2 ครั้งด้วยกันค่ะ ปรากฏว่าโรงเรียนบ้านริมใต้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อาศัยความพร้อมเพรียงวิ่งเข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุด 9.11 วินาที คว้าแชมป์ไปครองพร้อมกับครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับกีฬาวิ่ง 31 ขาสามัคคีมีจุดเริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเมื่อปี 2538 ก่อนเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี 2548 นะคะ จัดต่อเนื่องมานาน 17 ปีแล้วค่ะ มีทีมเข้าร่วมแล้วกว่า 11,700 ทีม นักกีฬาร่วมชิงชัยมากกว่า 460,000 คนค่ะ
จากความสำเร็จของกิจกรรมวิ่ง 31 ขาชิงแชมป์ประเทศไทยที่โรงเรียนบ้านริมใต้ ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ได้ต่อเนื่อง 2 ปีติดต่อกันนั้นเนี่ยนะครับ เป็นแบบอย่างและวิธีปฏิบัติที่ดีอีกอย่างหนึ่งของทางสถานศึกษานะครับ ที่แม้จะมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างรุนแรงในพื้นที่ แต่ด้วยการบริหารการวางมาตรการที่ดี ส่งผลให้กิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ ยังสามารถดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง เด็กนักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมต่างๆ ในรูปแบบของการรวมกลุ่มในรูปแบบของ Onsite ได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆ ควรจะได้นำไปเป็นแบบอย่างในการพิจารณาวางมาตรการต่างๆ ในการออกแบบรองรับการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2565 ที่จะถึงนี้ต่อไปครับ